สวัสดีทุกคนนะจ๊ะป้าหวัดดีหน่อย
สวัสดีครับ
เออสองตายายลงสวน ตัดแต่งต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นอันนี้ให้ป้าป้าเราช่วยตัดอะไรบ้าง พวกพืชผักขมคะน้าเม็กซิโก ตัดแต่งครึ่งหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็โยนเข้าไปเนี่ยทำปุ๋ย บรรยากาศดีหมู่บ้านเราเช้าๆเนี่ยต้องถ่ายกันตอนเช้าๆเนี่ยแหละบรรยากาศดีอากาศก็ดีดี นี่คะน้าเม็กซิโกอยากให้ทุกคนหามาปลูกนะเขาโตง่าย กินอร่อยมีแคลเซียมสูง ถ้าเกิดเอ่อ กินไม่ทันก็ทำปุ๋ยเห็นป่ะ เขาสามารถไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้ด้วยนะ ทุบทุบทุบแช่ไว้ค้างคืนแล้วก็เอามาฉีดพ่นน่ะมันมีตัวไซยาไนด์อ่อนๆ ก็ช่วยกำจัดแมลงได้ เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ให้ป๊าป๊าตัดสักครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะเอา เอ่อไปทำปุ๋ยก่อนตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายด้วยนะ เนี่ย เอาไปผัดน้ำมันหอยยอดเขาอ่อนๆผัดน้ำมันหอยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเอาไปแกงส้มมาอย่างอร่อยเลย เนี่ยที่ป้าตัดเห็นป่ะเอาไปปักชำได้เลย แล้วก็โยนลงไปนู่นเลย เป็นปุ๋ยชั้นดี มีแคลเซียมโพแทสเซียมสูงสวัสดีจ้าหนุ่มๆเดินมาหล่อใช่ไหม <laughs> แซวแซว
จีบหมาเลยเหรอ
เออส
จีบคนไม่ได้
สวัสดีจ้าหนุ่มๆโอ้ปูนี้จีบใครไม่ได้นะเท่าแล้ว <laughs> เออบ่มีไผมองค่ะ ชีวิตในบั้นปลายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ป้าป้าเรานี่บั้นปลายในชีวิตก็เนี่ยอย่าเห็นเห็นอยู่เนี่ยที่ทุกคนหลายๆคนเห็นไง ลงสวนปลูกผักเก็บผักกินโน่นนี่นี่นั่น เป็นเป็นไปตามธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ สัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายวนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อทุกคน ป้าป้าเราค่อนข้างสุขภาพ ดีกว่าเราเยอะ ข้อคงข้อเข่านี่มีอาการปวดไปฟิตตรงฟิตเนส อย่างสม่ำเสมอ คือมีวินัยเป็นมีวินัยในการ ออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองในบั้นปลายชีวิตทุกคนจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ เราอาการเวียนเวียนมึนๆก็ดีขึ้นแล้วนะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอาจจะพักผ่อนน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีช่วงนึงที่มึนๆหัวเวียนๆอยู่ ตอนนี้ดีขึ้น ตัดตัดอ้อยดำสาวน้อยทำสวนด้วยนะจ๊ะ นี่ของสาวน้อยทำสวน ต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำนะจ๊ะทุกคน พวกเราอะ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก นะ อืม อ้อยตัดครึ่งหนึ่งก่อน เป็นปุ๋ยชั้นดีนะ ถ้าเราไม่กินเนี่ยอ้อยดำเนี่ย เอาไปต้ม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  ต้มดื่ม บำรุงร่างกายได้เป็นอย่างนี้ เป็นพืชสมุนไพรไง ช่วยกันสองตายายทำไปเรื่อยๆ อย่างที่บอก ย้ำๆเลยเหนื่อยก็พัก ไม่ <laughs> มีอะไรมากนะชีวิตพวกเรา บรรยากาศดี โอ้ อกสาวชาวสวน นี่ด้วยนี่ อันนี้เดินนะป้านี่ตัดด้วย อันนี้เป็นหนานเฉาเหวยนะ ที่สามารถช่วยไล่แมลงได้ เนี่ยหนานเฉาเหวยพวกพืชผักขมๆเนี่ย สามารถทำ เอ่อน้ำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดี พืชผักขมๆอะไรที่มันขมๆมารวมกันเนี่ย เรามีสะดงสะเดา มีฟ้าทลายโจร มีอังกาบหนู มีบรเพชรของคุณหน่อยบ้านไร่พยอม ขอให้คุณหน่อยบ้านไร่พยอมหายไวๆ ข่าวล่าสุดนี่ก็คุณหน่อยก็ เอ่อ เป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะตอนนี้ ตัดเลยแล้วก็โยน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  บรรยากาศดีไหมดีอะหมู่บ้านเราเพื่อนบ้านน่ารัก ใครยังไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางก็จ่ายนะจ๊ะ <laughs> ทวงเลย อุ้ยตาย อุ้ยเออ บ้านพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราไหนดูซิน้อยหนาโอ้ยน้อยหนาเออโอ้ยพี่หน่อยพี่หนุ่ยไม่ได้เก็บด้วยหนาดูสิเนี่ย เดี๋ยวเอาเม็ดไปเพาะ น้อยหนาเนื้อด้วย เราชอบกินเนื้อหนาเนื้อ นี่มีป้าป้ามาช่วยอีกแรงเขายังชั่วหน่อย เออ โยนเลยนั่นแหละเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยไหม ไล่แมลงได้ด้วย นี่ด้วยป้าเนี่ย เนี่ยตัดให้หมดเลยนี่ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง อืม แล้วก็โยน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  เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ มือใหม่หัดปลูกจะได้รู้ไว้ ว่าสิ่งที่พวก เราจะปลูกพืชผักสวนครัวให้มัน ได้ผลอย่างดีดูแลได้ ก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบำรุงพืช การทำน้ำหมัก นี่ อืม สองคนตายายตื่นเช้ามาก็เนี่ยลงสวนนะจ๊ะ ช่วยกันทำนู่นทำนี่ ลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้าง ถึงเวลาที่ต้องพักผ่อนก็ต้องพัก อืม นั่นบ้านคุณป้า คุณป้าเมื่อก่อนก็เดินออกกำลังกายทุกวันเห็นป่ะ เดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านทุกวันทุกวันเมื่อก่อนเนี่ยคุณป้าน่ะ แต่พออายุมากๆแล้ว ชีวิตก็เปลี่ยนไป คุณป้าก็ย้ายไปอยู่กับลูกแล้ว แล้วป้าก็โยนไปเลยนะ โยน แข็งแรงนะ น้ำนงน้ำหนักนี่ได้หมดละ ค่าต่างๆ ความดันเบาหวานไขมันโอเค พอย่างเข้าเขตหน้าหนาว ลมหนาวก็โชยพัดกระหน่ำสายลมเอ่ยมาในเวลาค่ำ ช่ำชื่นกว่าทุกวัน แหม ร้องเพลงนี้ก็จะคิดถึงคุณป้า โล่งเลยไหมโล่งเลยไหม เออโล่งเลยเห็นป่ะ นี่ป้าป้าเวลาตัดเขาก็จะตัด ละเอียดหน่อย โยน เออ ช่วยกันสองตายายทำนู่นทำนี่ไปวันวันหนึ่งหมดเป็นวันหนึ่ง ชีวิตพวกเรามันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ กินนอนตื่นเช้า ทำงานหลายคนยังทำงานอยู่หลายคนเกษียณแล้วแต่ยังต้องดิ้นรนทำมาหากินกันอยู่เลย หาน้ำค่าน้ำค่าไฟค่ะค่าน้ำค่าไฟค่ะไม่ได้อยู่ฟรีนะจ๊ะค่าน้ำค่าไฟยังต้องจ่ายกันอยู่เลย ขอบคุณมากป้าป้าพอแล้ว เออ ไปละป้าป้าเรียบร้อย เฮ้ยได้โล่งเลยเห็นป่ะ นี่แล้วที่ป้าป้าตัดนี่โยนเข้าไปนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีทั้งนั้นเลย คือปุ๋ยอย่างดีอ่ะหลายคนก็ เอ่อรู้แล้วหลายคนก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆหน่อยก็พักย้ำเลย อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วย โอ้ยนี่เดี๋ยวเราจะได้ เอ่อ พันธุ์สายพันธุ์ มะเขือเปราะ เก็บไปแล้วก็แกะหวานๆโรยไปได้นะ เนี่ยมะเขือเปราะเนี่ย แกะเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาไปหวานๆโรยลงดินหรือเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนก็ได้ ช่องธรรมดานะแกะเมล็ดแล้วก็เอาไว้ ช่องธรรมดา ปลูกได้ต้องขยายเป็นพืชผักต่างๆที่เราปลูกเองเนี่ยมันทำให้ เอ่อ คือมันไม่มี สารพิษเจือปนเพราะฉะนั้นถ้าจะทำปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย ป้าป้าลืมตัดอันนี้เดี๋ยวเราตัดเองก็ได้ ตัดแล้วก็ หมกหมกไว้เลย อืม บรรยากาศดีนะหมู่บ้านเราเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราทุกคน นิติบุคคล คุณเอส ผู้จัดการเราก็โอ้ยขยันขันแข็ง หมวดทัศน์นี่ดูแล รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเราได้เป็นอย่างดี ชีวิตพวกเรามีแค่นี้แหละ ทำไป แต่เวลาทำงานก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ สุขภาพมันสำคัญเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรทำงานอะไรก็แล้วแต่เราต้อง นึกถึงสุขภาพตัวเองก่อน อย่าให้คืออย่าทำเกินกำลังตัวเอง ถ้าไม่ไหวก็หยุดพักให้คนอื่นทำแทนอะไรแบบเนี้ย เราจะย้ำเรื่องสุขภาพมากๆเลยรู้ป่ะ คืออย่างที่ หลายๆคนนะอย่าง ช่องของเสดำอ่ะเพื่อนๆเราในกลุ่ม YouTube เนี่ยอยู่ดีๆก็ จาก หมดลมหายใจไป แต่เราว่าคนที่ คือจากโลกนี้ไปก็หมดกรรมอ่ะ คือเขาหมดแล้วไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้ว ตัวเราก็ถึงเมื่อถึงเวลาก็ ไป จากโลกนี้ไปเหมือนกัน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า หมดทุกสิ่งทุกอย่างภาระหน้าที่ต่างๆที่เคยทำอะไรก็หมด จบ ดูแลตัวเองให้ดีๆ อืม ตามองไม่เห็นใช่ป่ะบางทีก็ตัดมองไม่เห็นนะ <laughs> อืมปลูกกันไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก จะได้กินไหมเนี่ย มะยงชิดนานแล้วด้วย ถ้านานแล้วก็โอเค คือต้นมงต้นไม้เขาก็มีวันหมดอายุขัยของเขาแหละใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าหมดอายุขัยก็ ปลูกใหม่ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้น อืม เดี๋ยวตัดไปเรื่อยๆตัดแต่งให้เขาแตกใหม่ อย่างที่บอก ปลูกได้ต้องขยายเป็นทำเป็นดูแลเป็นให้ปุ๋ยให้อะไรเขาให้น้ำเขาอย่างสม่ำเสมอ ของน้องหนวด มีหลายต้นมากเลยนะ น้องหนวดให้มาเนี่ยเราก็ขยายเพาะเมล็ดมั่งปักชำมั่ง เนี่ย พีนัทบัตเตอร์หรือต้นเนยถั่ว มอมรีขอตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุ เดโชสุอิน ใครสนใจพริกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นจริงๆไปช่องเดโชสุอินอ่ะพอละ เดี๋ยวน้องหนวดน้องปอเขาจัดการเอง นี่นะอยากได้ต้นไม้ต้นพืชอะไรก็ไปทักหาได้น้องหนวดน้องปอเขาขายต้นไม้ต้นพืช โดยเฉพาะเลย มีอาชีพขายต้นไม้อ่ะโดยเฉพาะเพราะฉะนั้น ไปติดต่อได้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง กลัวว่าจะ โกงอะไรใดๆทั้งสิ้น ไปเถอะ ขอเบอร์โทรก็แจกอ่ะ อืม ทักหาอะไรได้เลย ยกเว้นยืมเงินนะจ๊ะ น้องหนูน้องปอเขาไม่มีให้ <laughs> โอ๊ย ตัดแต่งแล้วเขาก็ไม่ตายเลยดูสิเนี่ย ดูดิมะละกออ่ะ ต้นหน้าบ้านเนี่ย นะ ตัดแต่งแล้วก็แตกขึ้นมาอีก ดูดิ นี่ถ้าพี่ติ๊ดไม่บอกว่ายอดอ่อนๆกินได้ก็ยังไม่รู้นะ ใบกินได้อะไรเงี้ยมะละกอเนี่ย มันไปดูงานวิจัยด้วย งานวิจัยของมะละกอที่ ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง อืม ลองลงทุน ดูซิ ได้เชื้อมะเร็งตัวไหน ก็ไปทำงานวิจัยกันมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ต่อกลุ่มผู้เป็นมะเร็งได้เป็นอย่างดี ดูซิจะได้กินยัง อืมห่อไว้ห่อไว้ ตัวดีตัวดีน้อยหนาน้อยหนา ไหนดูซิ ติดดอกออกผล บางทีก็ฝ่อไปซะงั้น พอบางทีติดดอกแล้วสักพักก็ฝ่อไป ชอบกินน้อยหนาพันธุ์ไหนก็เอาเม็ดมาหวานๆเนี่ยเพาะจากเมล็ด โตดีง่ายดี เออโตเร็วดี อันนี้พอดี ว่าจะถ่ายคลิปอันนี้เนี่ย เนี่ยยังไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวถ่าย เอ่อดอกอัญชันสีขาวของพี่ติ๊ดพี่สุปราณีรักกิจให้มานะจ๊ะ เต็มเลย โอ้ยดูสิเนี่ย บรรยากาศดีดี อ่า ไปดีกว่า อย่าลืมนะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนี่ ข้าวฟ่าง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะดำเนินชีวิตที่อยู่ในกรอบของกฎหมายบั้นปลายมันจะได้มีความสุข ไปละเด้อแค่นี้นะ